สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
ธรรมนัสอ้างประชาชนเดือดร้อน ต้องการเปลี่ยนแปลง เรียกหาผู้นำแก้วิกฤต ปัดตอบหนุนนายก เผยจะนั่งคุยประยุทธ์ ต้องมีที่มาที่ไป โวพรรคเล็กเดินแนวเดียวกัน รอหลังเลือกตั้ง ค่อยตัดสินใจจะอยู่ขั้วสามปหรือร่วมเพื่อไทย ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า เลขาธิการพรรคเศรษฐกิจไทย ให้สัมภาษณ์ในรายการ Nation Insight ถึงทิศทางทางการเมืองว่า ตนตั้งใจออกมาทำพรรคเศรษฐกิจไทยให้เข้มแข็ง เป็นที่พึ่งประชาชน ยืนยันเหมือนเดิม ตนอยู่กับประชาชนในต่างจังหวัด เสียงที่ประชาชนเรียกหา คือต้องการผู้นำที่สามารถแก้ปัญหาประเทศที่เป็นวิกฤตพี่น้องประชาชนเดือดร้อนทุกหย่อมหญ้า ส่วนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นผู้นำแก้วิกฤตได้หรือไม่นั้น เวลานี้ประชาชนยังเดือดร้อนอย่างสาหัส ถามว่าณเวลานี้ประเทศเราต้องการให้มีความเปลี่ยนแปลงหรือไม่ ผมไม่ได้ตอบเอง แต่พี่น้องประชาชนตอบว่าเขาต้องการให้มีความเปลี่ยนแปลง ร้อยเอกธรรมนัสเปิดเผยอีกว่า ส่วนจะสนับสนุนพลเอกประยุทธ์หรือไม่นั้น ตนยืนยันและมีหลักการของพรรคชัดเจน ว่าเราจะอยู่เคียงข้างประชาชน เสียงประชาชนส่วนใหญ่ต้องการอะไร พรรคเศรษฐกิจไทยยินดีเคียงข้างประชาชน ส่วนกรณีที่หากพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี และหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ขอให้สนับสนุนพลเอกประยุทธ์นั้น ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่า เรื่องการเมืองก็คือการเมือง แต่ในเรื่องการให้เกียรติ ให้ความรัก เคารพนับถือ ตนมีเต็มเปี่ยม สำหรับพลเอกประวิตร แต่เรื่องการเมืองจะทำอะไรต้องมีเหตุและผล ตนเชื่อว่าท่านเข้าใจเหตุผลในการตัดสินใจของพรรคเศรษฐกิจไทย ทั้งนี้จะสามารถนั่งคุยกับพลเอกประยุทธ์ได้หรือไม่นั้น ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าคือผมไม่ใช่ว่าจะตัดสินใจทิศทางการเมืองโดยใช้อารมณ์ตัวเอง ผมมีเหตุและผล มีที่มาที่ไป เพราะฉะนั้นผมจะตัดสินใจอะไรก็ตาม นั่งเสวนานั่งคุยอะไรกับใครก็ตาม ต้องมีที่มาที่ไป เราจะใช้อารมณ์ตัดสินใจอนาคตของประเทศชาติไม่ได้อย่างเด็ดขาด ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่า ส่วนพรรคเล็กและพรรคอื่นๆ จะเดินทางแนวทางของตนหรือไม่นั้น หลังๆมานี้ตนไม่ค่อยได้คุยกับใครในพรรคพลังประชารัฐ ตนเห็นรัฐมนตรีบางคนออกมาแสดงบทบาทในการประสานพรรคเล็ก ทั้งนี้ในการเลือกตั้งครั้งหน้าจะอยู่กับขั้วสามป.หรือขั้วเพื่อไทย ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่า ตนว่าอนาคตทางการเมืองต้องดูพรรคเศรษฐกิจไทยหลังเลือกตั้งจะได้สสเท่าไหร่ อย่าเพิ่งตัดสินใจ ถ้าตัดสินใจก่อนแล้วไม่ได้สสเลย หรือได้น้อย ไม่มีความหมาย ส่วนแคนดิเดตนายก ยืนยันว่าจะต้องเป็นนักการเมืองที่มีเคมีเหมือนกัน มีในใจแล้วจะเสนอเพียงชื่อเดียว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจ
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ